สวัสดีครับ วันนี้เป็นการทดลองครั้งที่ สาม ของกลุ่มที่ หนึ่งครับผม โดยที่จะทดลองหาค่า x จากการทดลองจริงครับผมกับใน ทฤษฎีในสมการว่าค่าต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับผม โดยใช้มวลติดแดมครับ กับน้ำ ก็จะยืดลงมาที่ สาม เซนครับผมจาก ยี่สิบหกจุดห้า มาเป็น ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ แล้วก็ปล่อย จากการทดลองนะครับก็จะได้ ค่า x จาก frame rate มาพลอตเป็นกราฟใน <coughs> Excel ครับ จะได้ค่า เราคิด frame rate ที่ หนึ่ง สามสิบ frame rate ต่อ หนึ่ง วินาทีครับ ก็จะได้ ค่าที่ x ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ ครับ แล้วก็ x หนึ่ง ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ครับ เพื่อที่จะไปหาค่าเดล เดลต้าครับผม จาก ค่า x ศูนย์ กับ x หนึ่ง ครับที่ได้มาก็จะมาแทนค่าหาค่าเดลโดย ใส่ในสมการ ln เท่ากับ x ศูนย์ ส่วน x หนึ่ง ครับก็ได้ค่าออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดสองหกหก แล้วก็นำมาหาค่าเซตา จาก สูตร เดลต้าเท่ากับ สองพายเซตาส่วน square root หนึ่งลบเซตากำลังสองครับ ก็จะได้ค่าเซตาออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สองสาม พอได้ค่าเซตาแล้วเราจะเอามา เทียบ ใน สมการหา โอเมก้า d ครับผม แล้วก็หาโอเมก้า n จาก สองพาย ส่วนด้วย tn นะครับ ซึ่ง tn จะเป็นค่าที่ อ้างอิงจากการทดลองที่แล้วครับผมได้เท่ากับ หนึ่ง จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีครับ เมื่อแทนค่าในสูตร โอเมก้า d เท่ากับโอเมก้า n square root หนึ่งลบ เซตากำลังสองครับผม ก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ หกจุด สองสองหนึ่ง เรเดียน ต่อวินาทีครับ จากนั้นก็จะมาเทียบหา เป็นสูตรในสมการเทียบกับเวลาครับผม แล้วก็ ใส่ค่าใน Excel แล้วก็พอออกมาเป็นกราฟนะผม ก็จะได้ค่าตามกราฟนี้เลยครับ จากการเปรียบเทียบกราฟทั้งสองค่าครับผมจากการทดลองแล้วก็จากการแทนค่าใน ทฤษฎีครับผมก็จะเห็นได้ว่ากราฟ ค่อนข้าง ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ครับผมอาจจะมีการเคลื่อนคลาดเคลื่อนเนื่องจาก ปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่นตัวสปริง ตัวการจับภาพตรง frame rate ที่อ่านค่าครับผมอาจจะมีการผิดเพี้ยนไป บ้างครับผมก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้